ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับพรีวิวฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นฟุตบอลรอบรอง ชนะเลิศหรือรอบสี่ทีมสุดท้ายครับ ระหว่าง สเปนกับฝรั่งเศสนะครับ แหมบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ทุกคนเนี่ยจับตามองกันเลยเพราะว่า ถ้าใครชนะในคู่นี้นะก็จะได้เข้าชิงครับ ซึ่งคู่นี้บอกเลยว่า เป็นคู่ที่บอกเลยว่าทีมใหญ่เนี่ยเจอกับทีมใหญ่มาตั้งแต่รอบแปดทีมแล้วก็ เป็นสายที่เรียกได้ว่าป่าเถื่อนนะครับ แล้วก็อังกฤษก็ได้ไปอยู่สายที่เรียกได้ว่ามีแต่ม้ามืดแล้วก็มีแต่ทีมฟอร์มแรงอยู่นะครับ แต่ว่า ทางสายของสเปนกับฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นทีมที่ เป็นทีมใหญ่แล้วก็เป็นทีมที่ฟอร์มแรง นะครับ อยู่ด้วยแล้วก็ น่าสนใจกันทั้งสองคู่นะครับ คู่แรกก็คือสเปนกับฝรั่งเศสนะแล้วก็ คู่ที่สองก็น่าจะเป็น อังกฤษนะครับ กับเนเธอร์แลนด์นะครับ นี่แต่คู่ใหญ่เจอใหญ่ครับว่าทีมเล็กเนี่ยตกรอบก็ไม่ที่ว่าตัด เพราะว่ามีแต่ทีมตัดเพราะตัด มีแต่ทีมใหญ่ครับ เพราะว่าทีมเล็กเนี่ยตกรอบกันไปหมดแล้วนะ แล้วก็ มาฟังรายละเอียดกันครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแบบฟรีๆเนี่ยสามารถดูได้ทางฟรีทีวีระบบ เค ยู Band นะครับ แล้วก็สามารถรับชมได้สามารถรับชมได้ที่เว็บเว็บไซต์ของ พี พี ที วี สามสิบหก Live นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ในทางเว็บไซต์ แล้วก็ แบบเสียเงินก็แอป ทู นะครับ สามารถโหลดเข้ามารับดูรับฟังกันได้นะ รับชมครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ คู่แรกที่ผมจะมาพูดคุยก็คือสเปนกับฝรั่งเศสครับ แข่งกันในเวลา วันที่สิบนะครับ กรกฎาคม แล้วก็ ช่วงที่สองนั้นเราจะเจอกับสเปนกับฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่านักเตะของแต่ละคนเนี่ย ทางสเปนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเหมือนจะดีนะที่เขาได้ชนะเจ้าภาพอย่างเยอรมนี แต่ว่าเจ้าภาพก็ได้สร้างบาดแผลฮะ เจ้าภาพก็ได้สร้างบาดแผลให้กับสเปนนะครับ ก็คือทาง โทนี่โค้ชเนี่ย ได้ไปเตะขาเปดี้นะครับทำให้เปดี้นี่เจ็บเข่านะเจ็บขั้นหนักนะครับ แล้วก็ได้รับการรักษาครับการ ตรวจ ดูว่าบาดเจ็บอะไรบ้างแล้วก็ มีการบาดเจ็บครับเปดี้มีการบาดเจ็บช่วงเข่านะครับเข่าบาดเข่าบาดเจ็บแล้วก็แล้วก็ ไม่สามารถมาลงแข่งให้กับสเปนในรอบ รองกับรอบชิงได้นะครับทำให้ สเปนเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบฝรั่งเศสอยู่ในเรื่องนักเตะมีการบาดเจ็บแล้วก็นักเตะโดนใบเหลืองนะครับนักเตะก็ เหมือนกับว่าโดนใบเหลืองนะโดนใบเหลืองเยอะนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะจะโดนพักแต่ว่า เขาก็ได้มีโอกาสมาแข่งนะว่ามันมีการล้างใบเหลืองนั่นก็คือทางเลอนมองเนี่ยกับทางคาบาคาวเนี่ยก็จะได้กลับมาลงแข่งกันในวันที่สิบกรกฎาคมเพราะว่าเขาโดนใบเหลืองสองใบแล้วก็โดนใบแดงแต่ว่าสิบกรกฎาคมเนี่ยในเว็บที่ผมมาดูเนี่ยในเว็บของ Google นะที่ผมคลิกเข้ามาดูเนี่ย เขาบอกว่าคาบาคาวสามารถกลับมาลงเล่นได้ในวันที่สิบกรกฎาคมที่จะแข่งนะครับรอบรองแล้วก็ เลอนมองเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมได้แต่ว่าทางสเปนเนี่ยจะไม่มีเปดี้นะครับที่จะมาลงแข่งขันในรอบรองกับรอบชิงทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีตัวที่มีอาการบาดเจ็บก็มีแค่เอ่อเอ็มบัปเป้ที่มีอาการบาดเจ็บที่ใบหน้านะเป็น อาการบาดเจ็บระดับหนึ่งไม่แรงมากครับแต่ว่า ต้องใส่หน้ากาก safety ไว้แล้วก็ เหมือนกับว่าตัวของฝรั่งเศสเนี่ยจะได้เปรียบของสเปนเยอะจะจะได้เปรียบทีมของทีมจากสเปนเยอะเพราะว่า นักเตะไม่มีอาการบาดเจ็บมีอย่างเดียวที่ฝรั่งเศสจะเสียเปรียบก็คือฟอร์มการเล่นนะครับฟอร์มการเล่นของฝรั่งเศสเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ย ยิงใครไม่ได้ครับเหมือนกับว่าตอนที่เอ็มบัปเป้เนี่ยเขาเขารับอาการบาดเจ็บที่หน้าก็ได้ใส่หน้ากาก safety นะ มันก็ว่า vision ในการมองเขานี่มัน มันส่งผลจริงๆครับเพราะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยยิงไม่ได้ครับยิงได้แค่จุดโทษนะครับแล้วก็ มันก็ว่าการจบสกอร์การอะไรของเขาเนี่ยมันแปลกๆมันไม่เหมือนเดิมนะทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยขาดความคมไปในแดนหน้านะครับแล้วก็ช่วงระหว่างกลางถึงช่วงกองหน้ากับปีกของฝรั่งเศสเนี่ย ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่เพราะว่า ผลิตสกอร์ไม่ได้ครับแล้วก็ทำให้ แต่ว่าสิ่งที่ฝรั่งเศสเก่งนะสิ่งที่ฝรั่งเศสที่เรียกว่าฟอร์มดีมาตั้งแต่นัดแรกที่เท่าที่ผมเห็นก็คือ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับ สามารถให้ทุกคนไปคลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ในคำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้ เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ กองหลังของฝรั่งเศสโหดมากครับ กองหลังกับกองกลางรับเนี่ยของฝรั่งเศสเนี่ยบทเรียกได้เลยว่าป่าเถื่อนมาก คือเขาฟอร์มดีมากๆ ด้านหลังของฝรั่งเศสฟอร์มดีมากๆ เพราะว่าเขาเสียประตูยากแล้วก็ส่วนใหญ่จะไปยิงจุดโทษนะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูของฝรั่งเศสเนี่ยเหนียวหนึบหนับนะครับ เหนียวมากนะ ทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยได้ได้เปรียบครับ ได้เปรียบ เพราะว่าสถิติถ้าจะยิงจุดโทษเนี่ยผมว่าฝรั่งเศสได้เปรียบ เพราะว่าเขาเคยเข้ารอบชิงฟุตบอลโลกมาแล้ว สเปนก็เคยเข้าชิงครับ แต่ว่าสเปนเนี่ยรอบชิงของฟุตบอลโลกเขาเนี่ยเขาไม่ได้เตะจุดโทษครับ แล้วก็เหมือนกับว่าสเปนเนี่ยผ่านรอบลึกรอบอะไรมาเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นรอบชิงหรือรอบรองอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่จะตกรอบแปดทีมกับรอบสิบหกทีมนะครับสเปนหลังจากที่เขาได้แชมป์โลกแล้วนะ แล้วก็ทางฝรั่งเศสเนี่ยเคยมาหมดแล้วครับเข้าชิงยิงจุดโทษยิงอะไรเขายิงมาจนทุกอย่างครับสเปนเออใช่ฝรั่งเศสเนี่ยทำมาทุกอย่างแล้วผ่านความกดดันผ่านอะไรมาหมาดๆด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ผ่านมานานผ่านมาไม่นานนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันว่าทีมเนี่ยถ้ายิงจุดโทษผมว่าฝรั่งเศสมีได้เปรียบแล้วก็มีโอกาสจะชนะสเปนแต่ว่าถ้าจบในเวลาเก้าสิบนาทีผมว่าสเปนชนะนะครับสำหรับคู่เนี้ยไม่แห่ตัดสินยากครับคู่นี้ตัดสินยากมากแล้วก็มาดูสถิติครับก่อนที่ก่อนที่ผมจะพรีวิวสกอร์นะผมก็จะมาพรีวิวนะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาให้คะแนนเท่าไหร่คอมพิวเตอร์ที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ซุปเปอร์คอมครับแต่ว่าแต่เป็น Google ครับเขาได้คำนวณครับแนวโน้มของคนที่จะชนะแมตช์นี้นะมันมีทีมไหนบ้างที่จะเป็นฝ่ายชนะและก็จะต่อเวลาพิเศษมีโอกาสต่อเวลาพิเศษไปลุ้นจุดโทษเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผมจะมาพูดถึงกันแล้วก็มาพูดถึงสถิติในการพบกันก่อนนะครับสถิติในการพบกันของสเปนกับฝรั่งเศสเนี่ยแหมมันน่าสนใจครับเพราะว่าคู่เนี่ยเจอกันทีไรเนี่ยในช่วงนัดหลังๆมาเนี่ยสเปนเนี่ยแพ้นะสเปนแพ้ฝรั่งเศสยับครับเพราะว่าเหมือนกับว่าสเปนเขาได้แชมป์โลกไปแล้วเนี่ยเหมือนกับ เขาอิ่มตัวครับเหมือนกับว่าเขาได้แชมป์โลกสองพันสิบไปแล้วเขาได้แชมป์ยูโรไปแล้วแล้วมันอิ่มตัวคือมันชอบตกรอบสิบหกทีมกับแปดทีมสเปนนะผมผมเชียร์สเปนนะผมผมบอกทุกคนไว้เลยแล้วก็เขาชอบตกรอบสิบหกกับรอบแปดไม่ไม่ก็รอบแรกครับคือมันไม่มีทางที่จะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเหมือนตอนนี้นะครับแล้วก็อัตราการชนะในสถิติที่สเปนเจอกับฝรั่งเศสที่เคยพบกันสี่แมตช์ล่าสุดเนี่ยผมนับตั้งแต่ปีสองปีสองห้าสี่เก้าเนี่ยปีสี่เก้าเนี่ยบอลโลกเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยชนะสเปนเนี่ย สามหนึ่ง ครับโอ้โหขาดลอยเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ฝรั่งเศสชนะสเปนอีกในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับบอลกระชับมิตรนะครับปีสี่เก้าในบอลโลกฝรั่งเศสชนะ สามหนึ่ง แล้วก็ปีห้าเจ็ดเนี่ย ฝรั่งเศสก็ชนะสเปน หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหอันนี้น่าสนใจครับว่าสกอร์ปีห้าเจ็ดเนี่ยว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในตอนนี้ก็ได้นะแต่ว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่ล้ำกว่านั้นว่าสเปนไม่น่าจะยอมง่ายๆแล้วก็ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบก็ได้กระชับมิตรอีกครั้งหนึ่งสเปนก็ชนะฝรั่งเศสได้ สองต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ศึกเนชั่นลีกครับ ฝรั่งเศสก็แพ้เออไม่ใช่สเปนก็แพ้กับฝรั่งเศสนะคือสเปนเนี่ยในนัดเนชั่นลีกเนี่ยสเปนแพ้ฝรั่งเศสเนี่ย สองหนึ่งนะครับสเปนแพ้ หนึ่งสอง ครับแล้วก็ฝรั่งเศสชนะสเปนในเนชั่นลีกเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งนะคือบอกได้เลยว่าสเปนเนี่ยเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยไม่สี่นัดล่าสุดเนี่ยไม่มีนัดไหนเสมอนะก็คือแพ้นะครับสเปนแพ้ไปสามครั้งนะครับสเปนแพ้สามแล้วก็ชนะฝรั่งเศสหนึ่งครั้งนะฝรั่งเศสชนะสี่แมตช์เจอกันน่ะสี่นัดเจอกันสี่แมตช์ล่าสุดที่เจอกันนะฝรั่งเศสกับสเปนนะฝรั่งเศสชนะสเปนสามครั้งแล้วก็สเปนชนะฝรั่งเศสเนี่ยแค่หนึ่งครั้งครับคือมันน่ามันน่าสนใจว่าสเปนที่เขาไม่เคยชนะในรอบหลังๆมาเนี่ยรอบหลังๆปีสี่เก้าผมไม่ได้แปลงเออเป็นปีคริสตศักราชให้ทุกคนดูนะเพราะว่าทุกคนก็สามารถแปลงก็ได้นะครับถ้าใครอยากรู้ว่าปีสี่เก้าเนี่ยเป็นปีคศอะไรก็สามารถเอาเลข ห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยไปลบกับปีพศนะสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าดูนะมันก็จะเป็นปีคศนะครับ ให้เอาเลขห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยไปลบกับปีพศนะแล้วก็แล้วเราก็จะได้ปีคศนะครับถ้าใครอยากเปลี่ยนปีคศให้เป็นพศก็เอาเลขห้าสี่สามเนี่ยไปบวกนะครับมันก็จะเป็นเลขให้ทุกคนที่อยากรับรับรู้รับทราบกันผมจะไม่แปลงให้ทุกคนดูนะว่ามันจะยามมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันนานนะครับแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันสถิติที่เคยพบกันสี่แมตช์เนี่ยมันมันมันวัดได้ไหมผมบอกเลยว่ามันวัดไม่ได้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสเปนเนี่ยเขาติดบัฟครับเขาได้แชมป์บอลโลกแล้วใช่ไหมได้แชมป์บอลโลกไป ตอนนั้นน่ะใครถ้าใครได้แชมป์ถ้าใครได้แชมป์บอลโลกเนี่ยทีมไหนที่ได้แชมป์เนี่ยมันจะตกรอบแรกครับมันจะตกรอบแรกเลยครับผมจำได้ปีสองพันสิบเนี่ยแล้วก็สเปนมาแข่งอีกทีปีสองพันสิบสี่เนี่ยสเปนตกรอบแรกครับอึ้งเลยครับตอนนั้นแล้วก็เยอรมันได้แชมป์เยอรมันได้แชมป์ปีได้แชมป์บอลโลกปีสองพันสิบสี่ที่จัดที่ริโอเดจาเนโรที่บราซิลเยอรมนีไปแข่งบอลโลกปีสองพันสิบแปดเนี่ยตกรอบแรกเหมือนกันครับโดนเกาหลีเขี่ยตกรอบด้วยนะครับแล้วก็มีทีมหนึ่งที่สามารถทำลายสถิตินี้ได้ที่ถ้าใครเป็นแชมป์โลกแล้วเนี่ย ทุกทีมจะ ทุกทีมตั้งแต่ สองพันสิบ เนี่ย จะตกรอบแรกหมดนะครับ ก็คือคนที่มาทำลายสถิตินี้ก็คือฝรั่งเศสนะครับ แม่มันน่าสนใจนะคน เพราะว่ามันน่าสนใจมากนะ เพราะว่า ฝรั่งเศสเนี่ยมาทำลายสถิติ เพราะว่าฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลก แล้วก็มีทีมหนึ่งด้วยมีโครเอเชียด้วยทีมหนึ่งแต่ว่าโครเอเชียเนี่ยก็เข้ารอบลึกอยู่ในฟุตบอลในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าในในยูโรเนี่ยโครเอเชียตกรอบเพราะว่านักเพราะว่านักเตะอายุเยอะนะครับ แต่ฝรั่งเศสเนี่ยสามารถทำลายสถิติฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่เคยเป็นแชมป์เขาสามารถเข้ารอบรองในปี ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้นะครับ ฝรั่งเศสจะมาทำลายฝรั่งเศสได้ทำลายอาถรรพ์นี้ลงไปแล้วนะ แล้วก็ วันนี้ครับ คนที่ติดบัฟเนี่ยแพ้ได้แชมป์แล้วแล้วแพ้คือสเปน แต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นผู้ทำลายสัตว์เป็นผู้ทำลายอาถรรพ์เป็นผู้ทำลายล้างบัฟแห่งการตกรอบแรกได้นะคู่นี้เจอกันผมบอกว่าสูสีถ้าถึงจุดโทษผมให้ฝรั่งเศสชนะนะครับแต่ว่าถ้าไม่ถึงจุดโทษเนี่ยจบภายในต่อเวลาพิเศษเนี่ยร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบนาทีถ้าจะมีทีมชนะเนี่ยผมให้สเปนนะก็มาดูการที่ Google เนี่ยเข้ามาจากคำนวณยังไงนะเว็บไซต์ Google นี่ผมเข้ามา search ดูนะ Google เนี่ยเขาบอกว่าสเปนเนี่ยมีโอกาสชนะฝรั่งเศสเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสต่อเวลาพิเศษ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝรั่งเศสมีโอกาสชนะสเปน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยอาการหนักนะครับเพราะว่าคุณจะดูถูกสเปนเออมาคุณจะดูถูกฝรั่งเศสมากเกินไปแล้วเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยหน้าเขาไม่คมก็จริงครับหน้าเขาไม่คมแต่ว่าหลังเขาดีมากผู้รักษาประตูเขาเหนียว ถ้าเทียบกับสเปนเนี่ย สเปนเขามีโรดี้ใช่ไหมเขามีโรดี้เขามีเซนเตอร์ที่โหดตัวโอ้โหโชกโชนมีลงมาช่วยเกมรุกเกมรับดี อูไนซิมอนเนี่ยเขาก็เขาก็เก่งนะแต่ว่าโอกาสที่อูไนซิมอนได้เซฟได้อะไรเนี่ยถ้าเทียบกับฝรั่งเศสนะครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยผู้รักษาประตูฝรั่งเศสเนี่ยเซฟเยอะกว่านะเพราะว่าฝรั่งเศสเขาจะบุกเร็วนะบุกเร็วบุกกระชากบุกรวดเร็วไปเลยแต่ว่าสเปนเขาจะค่อยๆขึ้นเขาจะบุกเร็วนั่นแหละครับแต่ว่าเขาจะทำงานกันเป็นทีมขึ้นไปประสานงานกันเป็นทีมขึ้นไปสอดซ้อนกันนะครับผมคิดว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ของ Google นะเอ่อคอมกูคอมของ Google คำนวณมาเขาบอกว่าสเปนมีโอกาสชนะใน สามสิบหก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสมีโอกาสชนะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสต่อรายพิเศษเตะจุดโทษเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็จะมาพรีวิวครับพรีวิวคู่นี้เลยนะผมจะมาพรีวิวคู่นี้ว่าว่าต้องพูดให้มันละเอียดหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นรอบมันมันเป็นรอบสี่ทีมแล้วครับผมไม่อยากมาพูดให้มันเร็วๆแล้วก็จบนะผมอยากใส่รายละเอียดเพื่อตอบแทนทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมนะเข้าเข้ามาดูช่วง Steel Sport นะครับแล้วก็ก็มาผมจะมาพรีวิวครับพรีวิวสกอร์ผมว่าเนี่ยสเปนเนี่ยมีโอกาสชนะฝรั่งเศสในเวลาเก้าสิบนาทีหรือต่อเวลาพิเศษนะผมว่าสเปนเนี่ยมีโอกาสชนะได้ผมให้สเปนชนะฝรั่งเศส สองหนึ่ง ครับแล้วก็มีโอกาสจะยิงนาทีบาปด้วยผมให้สเปนชนะฝรั่งเศสสองประตูต่อหนึ่งแต่ถ้าถึงจุดโทษผมให้ฝรั่งเศสชนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยผู้รักษาประตูกับแรงกดดันที่ฝรั่งเศสเคยผ่านมาเนี่ยฝรั่งเศสมันโชกโชนกว่านะถ้าต่อเวลาพิเศษยิงจุดโทษเมื่อไหร่เนี่ยพวกผมให้ฝรั่งเศสชนะแต่ว่าถ้าจะเอาชนะกันในเก้าสิบนาทีหรือต่อเวลาพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีผมให้สเปนชนะครับสำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ